มันเป็นเรื่องที่น่าพิศวงที่สุดในประวัติศาสตร์การชิมอาหารหนุ่มรีวิวผู้ดูแลอาหารที่เหม็นที่สุดในโลกต้องอาบน้ำถึง 3 ครั้งและแปรงฟัน 3 ครั้งเพื่อให้กลิ่นหายไปคลิปนี้กลายเป็นที่ตื่นเต้นในโลกโซเชียลมีเดียซึ่งได้รับการกดดันจากผู้ชมกว่า 9 ล้านคนหลังจากนั้นเจมส์ เอลลิงเวิร์ธนักชิมผู้กล้าหาญได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ทำให้เขาต้องหัวเราะและเสียใจพร้อมกันในการชิม Surströmming อาหารสวีเดนแบบดั้งเดิมซึ่งทำจากปลาเฮอริ่งหมักในทะเลบอลติกแม้จะพยายามห่อในขนมปังบรีออชทาในเหมือนล่อสเตอโรแปลกประหลาด เขาก็ยังต้องสำลักทันทีหลังกัดคำแรกและต้องอาเจียนอย่างรุนแรงจนต้องสูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อพักใจแม้ว่าเขาจะยังคงเคารพวัฒนธรรมแต่เรื่องนี้ไม่เอาแล้วพวกคุณเก็บไว้เถอะผู้สร้างคอนเทนต์กล่าวพร้อมระบุว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากคลิปที่ผู้คนพยายามเปิดกระป๋องแต่ลำบากแถมยังแทบกินไม่ได้เพราะกลิ่นที่น่ากลัวคลิปสุดท้ายของเจมส์แสดงให้เห็นว่ากลิ่นของปลาหมักนั้นเหมือนกับของเหลวเหม็นบนตัวแรคคูนตายนักชิมหลายคนร่วมกันยกให้ Surströmming ร่วมกับเต้าหู้เหม็นในจีนและ hakarl อาหารไอซ์แลนด์ที่ทำจากเนื้อฉลามก กรีนแลนด์หมักเป็นหนึ่งในยอดเขารัชเมอร์แห่งอาหารเหม็นที่น่าสนใจแต่บางคนก็ตำหนิว่ามันไม่เหมาะสำหรับการบริโภคบางคนบอกว่าแม้จะมีกลิ่นที่น่ากลัวแต่ถ้าหากมีความรู้สึกที่ดีอาจเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจแม้จะไม่มีรสชาติที่ชัดเจนแต่ความท้าทายนี้ก็ทำให้คนต่างๆต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ไม่คาดคิดทั้งนี้นักวิจารณ์รายหนึ่งกล่าวว่ากระป๋องนี้ไม่ควรบริโภคเพราะมีปริมาณก๊าซข้างในมากจนไม่ปลอดภัย ส่วนอีกคนแนะนำให้ใช้ปลาแผ่นแทนไม่ใช่เนื้อกับกระดูกเละๆที่ทำให้เกิดกลิ่นรุนแรงผู้ชมบางคนก็แสดงความไม่พอใจ ว่าแมลงวันและสำลักขอบายดีกว่าในขณะที่บางคนกล่าวว่าแค่ดูผมก็กลั้นหายใจแล้วและแมลงวันเหล่านี้ก็บอกได้ชัดเจนว่าไม่เหมาะสำหรับการบริโภคของมนุษย์แม้ว่าจะมีประสบการณ์ชิมที่ทำให้สำลักแต่เจมส์ เอลลิงเวิร์ธยังคงยืนยันว่าเขาพร้อมที่จะลองชิม Surströmming อีกครั้ง